อยู่ในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ
ช็อตที่สองแบตวิดีโอก้อนแรกหมด
ขออนุญาตผู้ตัดสินเปลี่ยนตัวครับทางฝั่งนี้หมายเลข8ออกครับ ธนาดลใจแสน เอาหมายเลข9อุทัยใจแสนลงไปครับ
เรียกดิครับมึงไม่เล่นมึงไม่เรียกบอลนะหนูหันไปเรียกบอลดิ เขาไม่เห็นหรอก
ฟังเรื่องเสื่อมแม่วันชัยใจแสน มูลค่าหลายแสนนะครับทีมนี้ ใจแสนใครทายถูกก็มีกี่คนรับไปเลย มาถึงหมายเลข3ครับ เบนจามินอุ่นเสนออกมาทางขวา ธงชัยใจแสน ธงชัยเปิดเข้ากลางมา โอ้ไปได้ไหมตรงนี้เปิดมาได้ครับตรงนี้จักรชัยกอดสันก่อน ยังทันอยู่ไหมตรงนี้ จักรชัย เปิดมา เสียทิ้งออกมาได้ครับกองหลัง หมายเลข3บอลทุ่มของทางฝั่งทีมบ่อสามแสน ธงชัยใจแสน ถ้าออกเส้นหลังก็เตะมุมครับ
นั่นมือสั่นเลยเป็นไง
ตั้งชื่ออะไรเบอร์3ที่ลงไปชื่ออะไร
วรวัฒน์ครับ
บรวัฒน์เหรอ ที่ลงไปนะ แล้วเบอร์4
มันมา
เบอร์6 ที่ลงแล้วเบอร์6แล้วเบอร์6
เอาเสื้อมาครับ ครับมันมา 41 42เนี่ยอาจารย์อายุ16เนี่ย16 17นั่นเลย
แล้ว
ครับ ผมก็เป็นทีม โอ้ยห้ามกันมาเลย หาประสบการณ์
ก็เล่นได้ สนุกทั้งสองทีมครับคู่ต่อไปบ่อสามแสนบีพบรุ่งกระจกครับมาแล้วครับเตรียมแต่งตัวรอกันเลย ตอนนี้มีผู้เล่นของทางฝั่งทีม บ่อสามแสนเอเจ็บอยู่ครับวิษณุพงษ์ลีจ้อย หมายเลข25
อะไรครับตะคิวครับ ถอดรองเท้าก่อน
ใจร้ายจังเลยทิ้งคนเจ็บ
นี่ก็ได้ครับ ที่เหลืออยู่เองครับนั่งอย่างนี้ครับ
โยนทิ้งเลย
ไม่ต้องไปนวดหรอกครับนั่งอย่างนี้เดี๋ยวก็หาย
โอ้โหวันชัยใจแสนมงอ่ะตรงนี้
นั่งอย่างนี้ครับ
เอาบอลลงมาได้ไหมตรงนี้สุทธินันสุขเลิศเปิดมา
นั่งปลายเท้าน้องนั่งปลายเท้าเลยครับยมลงไป
อยากได้บอลอยู่ครับทางฝั่งนี้วันชนะสาเกตออกซ้ายมา
แล้วหาย จะได้แล้วนอนเดี๋ยวได้เก็บ
ให้ธีรศักดิ์นามาเปิดเตะครับพันลบพุทธานุชาติจ่ายซ้ายก้อยสวยให้อภพลใจแสนอภพลเปิดที่ว่างให้วันชัยใจแสนขอแจ้งเกิดพันลบยิงติดพานุพงศ์เด้งออกมาดูถึงวันชนะสาเกตบางไว้ดีครับยิงสวนกลับไป โอ้โห เกือบได้ลุ้นครับอุทัยใจแสน กล่าวว่าแจ้งเกิดงานนี้
ตั้งนี้เหรอ
เดี๋ยวเกมใหม่ครับวัด โคตรการเปิดมาให้กับ หมายเลข13วัชนะออกขวามาให้วิษณุผิวแดงให้พานุพงศ์สมัครเขตกลาง
เด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มฟื้นไว้
พานุพงศ์เปิดไกลมาทันไหมลูกนี้ สุธินันท์ ใช่ใช่ใช่บังใช่ใช่ใช่บัง
ออกปาก
บัง ออก
เปลี่ยนตัวแล้วใช่ไหมเนี่ย
วิษณุผิวแดงออกขวาไป ไอ้เบอร์ที่กำลังเล่นลูกชื่ออะไรอาจารย์ที่กำลังเล่นลูกเกงดำ
บัญชาครับ
ไม่ใช่ไอ้เบอร์โน้น
บัญชาบานกิ่งไอ้นู้นเหรอชินวัตรครับ
เบอร์สี่
ครับ
ชินวัตร ชินวัตรนามสกุลอะไร
เนี่ยเป็นไงอะ
โอ้โห ยิงตามทีโอ้โหไม่ได้ครับ มันมีแต่ผู้รักษาประตูบัง
ให้เด็กนู่นไหม
ชินวัตรนำกุลอะไรอาจารย์
ชินวัตรโคสลาอันนี้ธีรศักดิ์ครับ
โอ้โห
14 ปีครับ
โอ้โห
เนี่ยอายุ14ครับ
ยิงประตูไปเลยครับธีรวัตร
เกมดีเลยครับ14นะครับเด็กตัวนี้ครับ
โอ้โห
อายุ 14
ตามมาเป็น1-3ครับ ธีรวัตรและธีรศักดิ์นะที่ยิง
ธีรศักดิ์นามาก
ธีรศักดิ์นำมาก
เล่นไหมครับให้เด็กๆมาเล่น
ชินวัตรนำกุลอะไรอาจารย์
นามาก
ชินวัตรอีกคนนึง
ชินวัตรอัศรทศราช
วัดเลย
ทศราช
รอเรือ ตรงนี้เนี่ย เบอร์อะไรนะชินวัตร
เบอร์11ครับ
11ตามมาเป็น1-3สนุก ไปไหม ให้วันชัยเปิดหน่อยยังได้อยู่ครับออกบอลเร็วมาให้กับ อัมพลเคาะเข้ากลางมา ให้พันลบพุทธานุชาติให้จักรชัยกอบสาธิกร จักรชัยออกด้านข้างไป ให้กับอุทัย ไม่ทันครับตรงนี้ อุทัยใจแสน เปิดย้อนกลับมาติดจักรชัยเคาะไป รู้ถึงวันชัยใจแสนให้อำพลใจแสนอำพลล็อกเข้าซ้าย เป่าที่ พันลบโดนฉกไปแล้วครับตรงนี้ บัญชากิมบอกขวาไปหมายเลขวันชัยสาเกต ชนะ โอ้ ตรงนี้ ล้มไปด้วยกันทั้งคู่เลยครับตรงนี้ หมายเลข13 13นี่ณัฐพร ดวงทองครับ
ลงมาแทนน้องก่อนลงมาแทนน้องต่ำเลยจุน โอ้5 นาทีคนแก่ตับแตก
พานุพงศ์สมัครเขตการโอ้ผู้สาประตูรับไว้ได้ครับ วัชชัยพรหมสูตร ผู้สาประตูบ่อสามแสน
ไม่ใช่หมดเวลาหมดแรงใช่ไหม
<laughs> อำพลใจแสนเอาบอลลงได้ครับ อำพลนี่เบสิกดีนะครับ ต่อให้ วันชัย ใจแสนไม่ทันพานุพงศ์ครับพานุพงศ์สมัครเขตการเปิดมาบัญชา เตะลูกนี้อุทัยใจแสน อุทัย ไหลขึ้นหลังมาให้พันลบฤทธานุชาติ พันลบเข้ากลางมาให้จักรชัยกอบผานิกรจักรชัยออกบอลเร็วมาให้อำพล ให้มาวันชัยเปิดมา ไปได้ไหมตรงนี้ธงชัยใจแสนเปิดติดพานุพงศ์
จุนอย่าไปแลกกับเขาดิเพื่อนมึงอย่าไปแลกกับเขาดิ
พานุพงศ์เปิดมา ไปได้ไหมตรงนี้หมายเลข4ออกนะครับ
ใจเสียนะ
วราวัฒน์โยกเข้าขวาวราวัฒน์ยิงติดบล็อกครับ หมุนเคลียร์ออกมาได้ครับตรงนี้ โอ้ณัฐพรไม่ทันครับณัฐพร ดวงทองมองไม่เข้าครับตรงนี้เสย
ไอ้จุนมึงเข้ากลางไปเลยปุ้ยอยู่หน้าตัวเดียวจะหมดเวลาแล้ว ไม่ต้องไปเอาแล้ว
3-1ครับสกอร์ศรีกรมท่าบอล300,000เอนำอยู่ครับ ศิรศักดิ์นามากศิรศักดิ์ล็อกหนีมา ไม่ผ่านกองหลังเกี่ยวมา แต่ว่าได้เปรียบผู้เสียในต่อครับ อำพลใจแสนเกี่ยวไม่โดนครับตรงนี้วราวัฒน์ ทำไง โดนสกัดผู้สินเป่าหยุดเกมมีผู้เล่นของทางฝั่งขุนพลทุ่งโพลงไปนอนเจ็บอยู่ครับ
อะไรนะวะ อะไรอ่ะ
คู่ต่อไปบอล300,000บีพบ รุ่งกระจกครับ เตรียมตัวไว้เลย บอล300,000บีพบกับรุ่งกระจก
ทำงานเลยสิ
ลูกกระจกก็โอ้โห ชนะมาครับลูกกระจกบ่อสามแสนบีก็ชนะมาครับคู่ต่อไป แย่งกัน เป็นที่หนึ่งในสายแล้วครับ ผู้เล่นของทางฝั่งทีมขุนพลทุ่งโพไปนั่งเจ็บอยู่ หมายเลข3ชินวัฒน์หมายเลข3นี่วราวัฒน์กัดโทษครับ เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แรงน้ำใจนักกีฬาครับ จบจากคู่นี้ อีกคู่นึงก็จะเป็น รอบบ่ายก็จะเป็นรอบ8ทีมนะครับ อุทัยใจแสนเข้าด้านหลังฟาวครับตรงนี้
บังบอลไหม
ฟรีคิก โดยบัญชาปานกลิ่นทางฝั่งทีม ขุนพลท่องโพเปิดมาไม่ผ่านกองหลังเคลียร์มาจนถึง ฝั่งนี้ครับหมายเลข2เคลียร์ทิ้งครับธงชัยใจแสน บัญชาปานกลิ่นทุ่มไป เอาบอลลงได้ครับตรงนี้หมายเลข2สุทธินันท์ อนุพงศ์ ให้สุทธินันท์สุขเลิศสุทธินันท์เปิดย้อนมาให้บัญชาแตะหลบได้ไหมบังไว้ บอลออกไปครับตรงนี้3-1สกอร์เท่าเดิมครับครึ่งเวลาหลังเวลาช่วงท้ายเกมใกล้เข้ามาทุกขณะ ทีมไหนที่รู้ว่าตกรอบ แรกไปก็สามารถดูย้อนหลังทีมตัวเองได้นะครับใน YouTube พิมพ์คำว่าฟุตบอลเทศบาลเมืองหนองปลิงครับ ตอนนี้เข้าไปดูได้นะครับ ลงวันแรกหมดทุกคู่แล้ว วราวัฒน์ออกขวาไป โอ้มาโดนโต้แล้วครับลูกนี้มาได้ไหม ณัฐพร แล้วเปิดไปแล้วพันลบณัฐพรเข้าไม่ทันครับ ธีรศักดิ์นามา ธีรศักดิ์ ออกขวาไปเข้ากลางมาให้ วันชนะสาเกตขวาไปทีนึง จ่ายเข้ามา แต่ลงไปได้วันชนะสาเกต ให้ผ่านวันชัยใจแสนเคลียร์ทิ้งออกมาได้ครับ บอลมาถึงวรวัฒน์ หลบตัวยกไปได้ครับวันชัยมาให้อำพลใจแสน อำพลตวัดเข้ากลางมาให้พันลบ ครับ และผู้ตัดสิน วิจารณ์หลวงโยธาปานุวินหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่า คู่นี้ทีมบ่อสามแสนเอครับเอาชนะไปได้3-1ครับขุนพล ทุ่งโพก็อายุน้อยๆครับ14 15 16 17เล่นกับประชาชนทั่วไปก็ถือว่าได้ประสบการณ์ได้กระดูกเพิ่มขึ้นนะครับ นำทีมมาโดยอาจารย์สุพัฒน์อินหานนะครับ สร้างสรรค์ส่งเสริมเด็กได้ดีเยี่ยมเลยครับ ทางฝั่งทีมบ่อสามแสนผู้จัดการก็ ทีมคุณชัยวัฒน์ ใจแสนครับ
เป็นแล้วไงอ่ะ
ส่วนต่อไปเตรียมลงสนามครับลูกกระจกพบ บ่อสามแสน
กินก็ไม่ได้เรา
บีครับ มีฟังเพลงเพราะๆจากวิสูตรสาวก่อนครับ
เยี่ยมเยี่ยมบอล
นักกีฬาวอร์มสักครู่นะ
เฮ้ย ไปเบาคู่สุดท้ายใช่ไหม สุดท้ายเถอะเพื่อน สุดท้ายเถอะ ก่อนสุดท้ายก่อนสุดท้าย มือสั่งหมันก่อนสุดท้ายเอา
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ หลับฝันละมาภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อ